เอ๊ะ ทีนี้ในกลุ่มหลังจากที่กลุ่มผู้ก่อตั้งรุ่นที่หนึ่งพอมารุ่นที่สองส่วนใหญ่รุ่นที่สองก็จะเป็นลูกหลานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม เป็นลูกที่หลานค่ะท่านมองยังไงคะพอรุ่นที่สองนี่ท่านมองยังไงบ้างคะ
รุ่นที่หลาน คือว่ารุ่นที่สองนะ เราตอนนั้นเราปูทางให้นวะขึ้นมา
อืมค่ะ
นวะสมัยนั้นอ่ะสมัยก่อนเริ่มที่แรกนะ อายุประมาณสามสิบ
อืมค่ะ
ยี่สิบกว่าสามสิบ
ค่ะค่ะ
ปัจจุบันนี้รุ่นเนี้ย
อืม
ใกล้หกสิบแล้ว ก็เป็นอุปนายก
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็น ต่อไปก็ต้องเป็นนายกนะคือว่าต่อไปพวกนี้ก็ต้องเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อไปให้ต่อก่อนให้อายุมากก่อนให้เข้าใจ
อืม อืม อืม
ลึกซึ้งในสมาคมก่อน
อืมอืม ค่ะค่ะ
อีกทีหนึ่งแต่ผมจะแนะนำให้อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
จะเป็นนายกจะเป็นผู้นำสำคัญนะ ต้อง เราต้องมีความตั้งใจเรื่องหนึ่งรักสมาคมอีกเรื่องหนึ่งอ่ะการเงินทองเอียเหนียว
อืม
มีปัญญาออกต้องกล้าออก ต้องกล้าออก นะบางคือว่ามากน้อยสมัยก่อนนะคนเข้ามาเป็นกรรมการคนหนึ่ง ประจำอยู่แล้วเรามา หกหมื่น
อืม
นายก สองแสน
อืม
อุปนายกแสนหนึ่ง
อืมอืม
มาถึงปัจจุบันนี้สามสิบปีก็ยังทำอย่างนี้อยู่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะ อ่า
ค่ะ อืม